อ่ะ สวัสดีครับ เราก็มาเปลี่ยนยางฮะ เปลี่ยนยางสองเส้นเลยนะฮะ ยาง อ่า อีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเส้นนี้เสียแล้วนะฮะ นี่ นี่ดูมันบวม มันบวมฮะ นี่ ไอ้นี่ก็ดู นี่น่าจะรั่วตรงนี้นะมั่งเนี่ย มันร้าวครับ ดอกก็ยังยังเหลือเหลืออยู่นะ อืม โอ้ เถ้าแก่ก็จัดไปเลยครับสองเส้น ใช้ Bridgestone Bridgestone สองเส้น สิบเอ็ด อาร์ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดจุดห้า นี่อีกเส้นหนึ่ง อืม ใช้ใช้ยางยางดี โอ้ยนี่ก็ยางเสียเนาะ เสียแล้วนี่ ยางระเบิด ได้ได้เอายางไอ้ฝั่งนู้นน่ะ นี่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 เส้นนี้ เส้นนี้มาใส่ ใส่เป็นเป็นยางอะไรนะ นี่ เส้นนี้ อ๋อแสดงว่าแกแกจะเอายางนี้ ขึ้นเลยมั้งเนี่ย อ๋อ โอ้โห ทำเหมือนง่ายเนาะ อืม อืม ยกยกแล้วโยนโยนให้มันเข้าเลยได้ไหมทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เก่ง
เออ อันนี้เราอายุมากแล้วเนาะ
ไม่เด็กๆก็ทำได้
เห็นบางคนเขายกโอ้โห ให้ผมยกนี่ผมยกไม่ไหวนะ บางคนเขาเก่งจังเลย ยก ยกแบบขึ้นทุนหัวเลยอะ ทิ้งลงมาปั๊บโอ้โห
เขาทำโชว์เขาก็ทำได้แต่ถ้ามาทำอ่ะ ถ้ามาทำทุกเส้นทุกเส้นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้
เออ
ไม่ไหวหรอกปวดหลัง
ใช่ใช่
วันนึงเปลี่ยนยางสักสิบเส้นยี่สิบเส้นอย่างเงี้ยไปยกทุกเส้นอย่างนั้นก็ตายอ่ะนะ
อย่า <laughs>
ไอ้แรกๆตอนนี้มันก็ยังไม่เป็นหรอก
เออ นานๆไปเนาะอายุมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็รู้
อืม
ผมมารู้แล้วแต่ก่อนเขาบอกก็ไม่เชื่อ
เออ
แต่ทุกวันนี้รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
อืมเอาไปล้างให้ครับ มีจาระบงจาระบีเลอะอยู่ คันนี้คันนี้เอ่อจะตั้งให้ชื่อชื่อว่า ว่าอะไรครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้นะฮะ นี่ นี่นะครับ จะตั้งให้ชื่อว่าอะไร คอมเมนต์มา มาบอกผมหน่อยนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่า อะไรนะตั้งชื่อว่า Bridgestone หรือเปล่า <laughs> เถ้าแก่ชอบชอบใส่ยางยาง Bridgestone ดู ยางมีแต่ยี่ห้อ Bridgestone เลยนะ ที่แกใช้ เนี่ย อันนี้ยัง แกแกแกบอกว่าแกจะเล่นพวกยี่ห้อ Bridgestone เลย คันนี้ก็ เหลืออยู่ประมาณสองงวดเห็นแกบอก อู้ทำไมมันลอยอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยเห็นมันลอยขนาดนี้นะ อืม มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวก็จะหาโอกาสที่จะล้าง จะล้างตัวตัวลูกตัวแม่ล้างแล้ว ก็ จะเข้าคาแคเลย ว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนสายด้วยนั่นนี่ ก็ยังไม่เปลี่ยนฮะ สายสายมันสั้นเกินนะ เวลาเราเลี้ยวนี่เลี้ยวแรงไม่ได้นะนี่ เสียวเสียวแต่มัน มันหักมันขาดนั่นนี่ เดี๋ยวจะวิ่งงานไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ก็ อันนี้เราก็อยู่เส้น เส้นปราสาทสุรินทร์นั่นนี่ อยู่ตรงเนี่ยไฟฟ้านะฮะ ส่วนใหญ่จะวิ่งอยู่เส้นนี้นะฮะ ดู เอส เจ็ดร้อย เขา โอ้ยัง ยังรอเลยอะ อ่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ